เราก็จะพาไปลงทะเลหน้าหาดของ Pullman G กันต่อนะครับผม ก็ มีทราย เสียงคลื่นซัดสาดนะครับผม มองเห็นไกลสุดขอบฟ้ากันเลยทีเดียว ในแบบอาจจะอวบนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า อาหารมันอร่อย เราก็กินกันเยอะแต่ก็เลยไม่เหลือ ก็มีพวก พนักงานนวดนะครับผมแล้วก็ มี แต่ไม่มีของขายนะ ของโรงแรมนะครับผม แล้วก็ยังพาลงทะเลนะครับผมข้างหลังเราก็เป็น Pullman G ครับผมที่ย่านเหนือนะฮะ ทะเลช่วงเย็นจะลึกลงค่อนข้างเร็วนะครับผมมันก็ไม่ค่อยไม่เหมือนแถว หัวหินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ระมัดระวังนะก็มือลงไปจมลงไปเลย
Ему в рот не налилось, у него живот не болел. Опа! Опа! О, все снимают
<laughs>
на камеру.
เราใช้ GoPro รุ่น TX 30นะครับผม ก็เห็นว่าบนฝั่งก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมก็ จะเป็นบรรยากาศแบบไม่เหมือนเมืองไทยนะก็ เหมือนเราอยู่ต่างประเทศนะครับผม น้ำทะเลเค็มไม่เหมือนน้ำสระ สังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับผมหรือว่าแถบ ทางยุโรป ตะวันออกนะครับผม ที่พักค่อนข้างเงียบสงบนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัว อันนี้เราไม่สามารถดำน้ำไปดูได้นะครับเพราะว่า น้ำมันเค็มนะครับแล้วก็น้ำก็ไม่ได้แบบใสมากเหมือนที่แถวกระบี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะพามาชมประมาณนึงนะครับผมชมบรรยากาศนะครับผม แล้วก็จะมีที่กั้นขอบเอาไว้นะครับผมไม่ให้นักท่องเที่ยวออกไปไกลเกินนะครับผม น้ำก็ ไม่ได้สะอาดมากนะครับที่สังเกตนะฮะก็ถือว่าพออาบได้ถือว่าไหนก็มาทะเลก็ต้องลงทะเลนะฮะ ก็ถ้าไม่ลงก็ ติดโรงแรมทะเลไม่ลงได้ไง ต้องลงบ้าง ก็ชมบรรยากาศรอบๆรวมๆแล้วกันนะครับผม นี่แดดก็ดีอยู่ มีเวลาประมาณสัก5 นาที 10 นาที ก็ถ่ายคลิปเล่นๆขำๆนะ โอ้เขาไปกันลึกนะ ไปกันลึก ไปกันลึกไปกันลึกไปกันลึก อืม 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 เราถ้ามองไกลๆไปก็จะเห็นป้ายพัทยาซิตี้นะครับผมอยู่ฟากนู้นนะฮะ อืม เราก็ทดสอบกับน้ำจืดและน้ำทะเลดูนะครับผม ก็ไม่ได้เอาไปดำเล่นนะฮะก็ว่าก็ไม่รู้ว่า ข้างล่างจะเห็นอะไรนะครับผม ก็จะมีสปีดโบ๊ทมี banana มีพวกกิจกรรมการเล่นทางน้ำนะครับผมแล้วก็พวกพาราชูทนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นเขาเข้ามาตรงนี้กันนะ <coughs> อืม <coughs> ก็เป็น เมืองหลวงของการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกนะครับผมคือ เมืองพัทยานะครับผม เราอยู่ที่โรงแรม Pullman G นะครับผม เป็นชายหาดส่วนตัวส่วนตัวนะครับผม ห้องพักก็คืออะไรประมาณ5-6 พันเท่านั้นเองครับผม สามารถจองได้นะครับผม น่าจะได้ใกล้ใกล้เวลา เลิกเล่นนะ โอ้เขาเล่นเครื่องเล่น แบบพาราชูทกันเต็มเลยฮะ อืม <laughs> เด็กฝรั่งสอนว่ายน้ำกันนะครับผม <laughs> เออบรรยากาศ ทะเลนะครับผม แล้วก็ชายหาด เวลาแล้วครับผมถึงเวลาต้องไปล้างเนื้อล้างตัวเตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วนะครับ อืม